อะไรตำรวจสองคนนี้ รถบินได้ครับผมฮะ
Bitch, I got problems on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  problems I solve them.
Power ครับ
I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted. The phone and affection.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมฮะ วันนี้เนี่ยผมจะมาแจกGTA SAN Android นะครับ Android ว่า Android วะ ไม่รู้อะ ไปสอนกันเลย ตอนแรกก็ บางคนอาจจะดาวน์โหลดมาแล้วก็ตั้งที่ดาวน์โหลดนะครับผมฮะ ตรงนี้ แต่ผมจะตั้งใน SD card ครับ แล้วก็ Android Data com Android Com Download นี่ อย่าไปสนใจไอ้สองตัวแรกนี้นะครับผมฮะ เดี๋ยว โอ้ย มันยากเว้ย มันทำไม่ได้หรอวะ อ่ะ นี่ให้สนใจตัวสองตัวหลังนะครับผม แตกไฟล์ไปที่นะครับผมฮะ แล้วก็กดตกลงเลยนะครับผม แล้วก็แสดงรหัสผ่าน แล้วก็เขียนว่า by mg แค่นี้ครับ ตามนี้เลย แล้วก็กดตกลงนะครับผม แต่ผมจะไม่กดนะครับ ผมจะกดยกเลิก เพราะว่าผมมีไฟล์มันแล้วครับผม เดี๋ยวผมลบตัวนี้ออกก่อน อ่ะ ต่อไปก็ตัว APK นะครับผม ก็แตกไฟล์มาเลยนะครับผมฮะ แล้วก็ทำการ ถ้าแตกไฟล์เสร็จก็ทำการติดตั้งเลยนะครับผม อาจจะรอนานหน่อยนะ อ่ะ เดี๋ยวตรวจสอบก่อน ช่างมันปลอดภัย แล้วก็กดตกลงไป บางคนก็ไม่มีนะครับผม แล้วก็กดเสร็จ ก็ ย้ายตัว com.rockstar game ครับ ไปที่ พื้นที่ของมือถือแล้วก็ Android แล้วก็ Data นะครับผม แล้วก็กดวางไปเลยครับ ก็ ทำการรอครับรอไปเรื่อยๆครับ อาจจะนานหน่อยนะครับผมขอตัดดีกว่า ถ้าเสร็จแล้วก็มันค้างอย่างนี้ก็รอไปเรื่อยๆนะครับได้แล้ว เสร็จทีนี้ก็เข้าเกมได้เลยครับผมฮะไปเจอกันในเกม
เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมฮะ เดี๋ยวผมเปิดเสียงแป๊บนึงฮะ นี่ประมาณนี้ แล้วกดตรงนี้ครับสีเทาครับ นี่ครับ โหลดเกมนี่ครับมีเซฟอยู่นะครับผมนี่เนี่ย แต่ผมจะไม่เข้าไปเล่นนะครับผมมาเล่นได้นะแต่ไม่เข้าไป นี่ แบบภารกิจก็เล่นได้นะครับผม แต่ฉาก cutscene มันจะไม่เหมือนไอ ของจริงนะครับผม นี่มันจะตัดมาตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมข้ามนะ ปั๊บ ลื่นครับผมฮะ แถมมีสูตรพร้อมนะครับผมนี่ เนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ แล้วลองใช้สูตรนะครับผม อมตะครับผม นี่ครับ ไม่ติดคดีครับ แล้วก็ เสกรถมาครับ เอาเป็นมอเตอร์ไซค์ดีกว่านะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นมอเตอร์ไซค์เดี๋ยว เฮ้ยเอารถคันนี้นี่แหละ ขึ้นไปครับ นี่ขับบนทางรถไฟเลยครับผม เฮ้ย มันจะมีเสียงอย่างนี้เล็กน้อยนะครับผม นี่ครับ เสียงมันจะเป็นบั๊กนะครับผมแต่บางเครื่องก็ไม่เป็นนะครับ อะไรตำรวจสองคนนี้ รถบินได้ครับผมฮะนี่มีปุ่ม power นะครับ เพราะว่าปิดเสียงดีกว่าวะ อึ๊บ เดี๋ยวเปิดเสียงนิดนึง ชนครับ ไปต่อครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักพักนะครับ ว่ามันเล่นยังไง นี่เป็น CPU MALI นะครับผมอะ ส่วน CPU อื่นผมไม่ได้มาแจกนะครับ ก็ขอประทานโทษนะครับผม นี่ครับ ผมจะเล่นให้ดูว่ามัน ไม่หลุดนะครับ ไม่เด้งด้วยนะครับผม ถ้าดูจนจบนะครับ ก็จะทำเป็นนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปั๊บ เสกอันใหม่เลย แมวสีแดง สีแดง เดี๋ยวข้างหน้าผมจะมาสอน โหลด GTA SAN ออนไลน์นะครับผม ส่วนใครที่อยากโหลด GTA SAN ออนไลน์ก็ติดตามผมรอได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมมาสอนแน่นอน แต่ตอนนี้เล่นไปก่อนครับ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ ว่าแล้วลืมอะไร อ่ะ สูตรใช้ไม่ได้นะครับผม สูตรก็จะมีข้อเสียตรงเมื่อกี้นะครับผม มันจะเล่นไม่ได้นะครับผม เสียดาย หรือว่ามันจะเป็นของผมไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวผมเล่นนี่กัน ถ้าอยากได้อาวุธก็ มันจะมีอีกสูตรหนึ่ง เป็นสูตรเรียกอาวุธว่าจะเลือกอะไรมานะครับผม นี่ครับ นี่ก็เป็น ตัวเซฟนะครับผม นี่ตัวเซฟก็จะประมาณนี้เลย เอ้าใช้ได้เฉย เอ้าอาวุธใช้ได้เฉยเมื่อกี้ครับ อะไรวะ ตัวเซตที่2อย่างเดียว น่าจะใช่ เพราะว่า อันที่2ผมใช้หลายครั้งแล้วมันหลุด อ่ะ แล้วก็ อมตะ เมื่อกี้ผมทำยังวะ ยังไม่ทำเลย มีสูตรบินด้วยนะครับผม นอ อย่างเท่ครับ โอ้ยพุ่งครับพุ่ง พุ่งหลาม มีอะไรให้เล่น อีกว่า skin ก็มีนะครับผมนี่ครับ skin ครับ เอาเป็นรถอีกก็แล้วกัน ไม่เอาอะไม่เอาไม่เอาไม่เอา รถยนต์ผมไม่ค่อยชอบเลยว่ะ ผมชอบขับมอไซค์มากกว่านะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าเสียงผมจะเบาหรือดัง ก็ไม่รู้นะครับผม เพราะเสียงจาก ผมไม่ได้ใช้ไมค์ด้วยดิเขาเรียกว่าอะไรวะ พูดใส่โทรศัพท์เลยอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้พากย์ด้วยนะครับผมเล่นสดนะฮะ เหยียบคนไปซะงั้น นี่เราลองมาทำอันนี้ดีกว่า แป๊บนึงนะ เอา นั่นแหละ เดี๋ยวน้องสาว เป็นไงเจ๊ะ มันใช่อย่างนี้เปล่าวะ โอ้โหหนีเลยไม่ใช่มั้ง ลืมละทำไง ไหนลองอีกคนดิ เดี๋ยวมันจะมีนิ้วให้ยกนิ้วนะครับผม ยกนิ้วโป้งนะฮะแต่อันนี้มันไม่มีว่ะ นี่ก็หนีว่ะ น่าจะไม่ได้มั้ง มันได้แหละแต่ผมทำผิดแน่นอนเลยว่ะ เอาแล้วจะออกจากรถทำไมวะ เอ้ย เบิร์นล้อทีดิ อะไรอะไร ดิฟครับผม ซึ่งผมอาจจะเบานะครับผมฮะ เงยมึงเอ้ย โหสนุกครับผมฮะ ไป เราจะมารีวิวทั้งหมดเลยนะครับผม นี่มันร้านอะไรวะ รอยสักเหรอ ลองสักดูดีกว่า แต่มันจะไม่เห็นรอยสักดิ ใช่ เพราะว่าใส่เสื้อว่ะ ไงวะ ปืนเหรอ ไม่เอาว่ะ นี่เอาเป็นปืนดีกว่า <laughs> แม่งโคตรเล็กเลย เออ มีอะไรสักให้หมดครับผม CJ กูกำลังจะไปเป็นยางโอมาตาฟักเกอร์แล้ว อ่ะ มีอะไรสักให้หมดครับผม อะไรเมื่อกี้ ไอ้นี่สักยังวะ อ๋อยัง ครั้งนี้นะครับผม เมื่อกี้ครั้งนู้น ก่อนนี้ เฮ้ย เอาไปปืนดีกว่า ปืนแหละ LS เหรอ ลอสแอนเจลิสหรือเปล่าวะ ใช่ป่ะ ลอสซันโตส เป็นนี่แหละ ไม่สวยว่ะ ไอ้นี่ก็ไม่สวย ของเดิมน่าจะสวยกว่ามั้งเมื่อกี้ โอเค เอาอันนี้แหละ เอาแบบรอยสักยักษ์ใหญ่ๆเลยอะ มองชัดๆ ไหนวะ อ่ะ คืออะไรวะ เอาลบออกเหรอ ไม่เอา ใส่ไป นั่นแหละ แล้วก็ไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าผม เราจะไปถอดชุดกันนะครับ เราต้องกลับบ้าน เทเลพอร์ตไปเลยครับ โดดจึ๊ก เฮ้ย เมื่อกี้ผมใช้สูตรฉี่แล้ววะ เนี่ย ฉี่มันออกมาเลย เข้าไปโอ้โห ไอ้บ้าเอ่ย remove item ครับผม นี่ คนหล่อครับ เดี๋ยวเราใส่กางเกงขาสั้นดีกว่าไหม Protect กางเกงมวย <laughs> แดงแป๊ด โอ้โหมีฉี่ออกมา <laughs> เอ้ยแล้วจะหยุดยังไงวะ ออกมาออกมาออกมา ยังไม่หยุด เอาหยุดแล้วอ่ะ เอาหยุด หยุดซะงั้น ที่เลยครับผมฮะรอยสัก AK การหลังครับไอ้การหลังอะไรกลางหลัง หยิบ หยิบต่อย ต่อย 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 ต่อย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  อ๋อแล้วก็ลืมครับมีไอ้นี่ด้วยครับผมฮะ เรากดตรงนี้กับตรงนี้ครับผม แล้วก็มันจะเป็น เดี๋ยวเอาใหม่ นี่ครับมันจะเป็น ท่าต่อยครับผมเนี่ยคาราเต้ครับคิกบ็อก boxing ครับ อันนี้เป็นมวยครับมวย อันนี้เป็นคาราเต้ครับผมฮะ นี่ซอสดาบเอา ผมไม่รู้อะไรมากครับผมคาราเต้ไปเดี๋ยวผมจะสอนใหม่นะครับ กดตรงนี้กดข้างๆแผนที่ครับค้างไว้ครับ แต่อย่าค้างนานนะ ค้างไว้แล้วก็กดที่ ปุ่ม ใกล้ๆกับ ไอ ปุ่มขึ้นรถอ่ะ กดไปปุ๊บอ่ะ ปั๊บ เห็นไหม มันก็จะขึ้นมา เอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันอะไรวะดิวโดเหรอ ช่างมันแหละ เอาเป็นลองคาราเต้ดิ เดี๋ยวหาเรื่องแป๊บหนึ่งหาเรื่องแป๊บหนึ่ง เจ้านี่ อุ้ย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 นี่คาราเต้ครับผมฮะเป็นไงล่ะ ไหนลองมวยบ้างดิใส่กางเกงมวยมาแล้ว จะขึ้นทำไม นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ ไม่ใช่มวยไหมวะ เดี๋ยว น่าจะใช่ครับผมมวยครับมวย คิกบ็อกซิ่งนี่มันอะไรวะ เตะมวยเหรอ เอาก็มวยเหมือนกันนี่หวะ เฮ้ยถ้ามันเปลี่ยนไปวะเดี๋ยว ถ้ามันเปลี่ยนไปจริงวะ คาราเต้ดิ ถ้ามันเปลี่ยนวะ บ็อกซิ่ง ถ้ามันเปลี่ยนไปจริงด้วยวะ มันไม่เหมือนกันครับผมอะ เดี๋ยวซอสดิ เฮ้ย อุ้ยอันนี้เท่ว่ะ ท่าติเมื่อกี้ครับเท่มาก เดี๋ยวลองไปหาเรื่องกับไอ้แก๊งสีเขียวนี่นะครับผมเขาเรียกว่าแก๊งอะไรวะ อุ้ยยังเยอะเลยอะ เอ้า ต้องไม่สู้ด้วยนะ เดี๋ยวลืมใช้ปืนว่ะ ว่าไงนาย นายมีอะไรปะนายไม่เหนียวนาย อ้าว เอาไอ้นี่ไปกิน ดิวโดผม เดี๋ยวจะรีวิวอะไรอีกจะจบคลิปแล้ว Free Camera ในวันอะไรวะ นี่ครับบริการครับผมอะมีเหมือนกันฮะ แล้วก็เลือกได้ครับ ว่าอันนี้ถือปืนอะไรอะ H6 อ่ะนี่เอาไอ้นี่กว่า RPG Flame แล้วก็ minigun ครับผม นี่ โคตรโหด ลองไปหาเรื่องใครดิ มีใครให้หาเรื่องบ้างวะ คนขับรถไง คุณยายออกมาปับ มีปัญหาไหม มีปัญหาเปล่ามีปัญหาเปล่า ต่อยมาดินั่นแหละ โอ้โดนไฟเผาตายว่ะ เรียบร้อย ช่วยด้วยปรับโอ้โห โคตรโหดเลย ไอ้นี่หนี แม่มันหนีเว้ย ไอ้นี่มันน่าจะไม่สู้แน่เลยว่ะ เดี๋ยวลองดูดิ สู้เปล่านายไม่สู้อ่ะ ต้องเอากับไอ้พวกนี้เว้ย แม่งหนีเว้ยเฮ้ย เออกล้าเปล่าเออกล้าหน่อย เอาตีมาตีมา เออยิงยิง ยิง เออนั่นแหละ ไม่เป็นโกดไรเดอร์เลยกู อ่ะ ก็ถ้าใครชอบโอ้โหไฟลุกครับ เดี๋ยวลบลบ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมฮะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาทำตามสัญญาแน่นอนครับผม ที่ผมว่า จะมาสอนลง GTA SAN ออนไลน์นะครับผม ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย นี่นี่นี่